รถอะไรมาน่ะ เขามาส่งอะไรเนี่ย เขามาส่งอะไรอ่ะ
ส่งอะไรอ่ะ
รถใครมาน่ะ รถสวยด้วยนะเนี่ย
เอออีกอีก
อ่ะคืออะไรอ่ะ
แอบขามา พอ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 พี่ต้มพอแค่นั้นเลย
โอ้ย อะไรอ่ะ สวยจังเลย เอ้า เต็ง เต็งสั่งบ้านมาเหรอ
ฮะ
เต็งสั่งบ้านเหรอ
ช่างเหี่ยวจะมาอยู่กับเมียใหม่
ใช่ไง
เอ้าช่างเหี่ยวสั่งบ้านมาไปสั่งมาตอนไหน
เออ ก็โทรสั่งไง
อ่ะ
อ๋อ
ช่างเหี่ยวเขาจะมาอยู่กับเมียใหม่
เอาเซอร์ไพรส์เหรอไม่บอกอ๋อดูว่ะ
ใช่จะบอกทำไมล่ะ
โจช่างเหี่ยวไปซื้อบ้านน่ะด
นี่มาดูมาดูมาดูเนี่ยเห็นไหมมาดูเนี่ย
ู
ช่างเหี่ยวสั่งตรงจากชลบุรีเลยครับ
เนี่ยมาดู
โอ้ยมาจากชลบุรีนั่นเนี่ย
ครับผม
โอ้โห ดูว่ะ
เรือนหอเรือนหอช่างเหี่ยวครับ
ได้
เออ
แบบออฟฟิศเลยเนี่ย
แบบออฟฟิศเลย มีห้องน้ำไหมน่ะ
ใช่ก็โครงการเราก็คือทำแบบออฟฟิศอยู่ทุ่งนาไง
อ่า
โอ้
ใช่
ยกอันนี้ไปเสร็จเนาะเออ ก็เออว่ะทำไมตัวเองฉลาดจัง
ก็ใช่ไง ก็เราไม่ต้องถมดินไม่ต้องอะไรก็คือแค่ทำแท่นใช่ไหม
เออตัวเองฉลาดด้วยนี่
แล้วก็ไปตั้ง
เอาตอหม้อเอาตอหม้อตั้งยกเลยวาง
ตอหม้อแล้วก็ทุ่งนาเราก็ไปอยู่บ้านก็เดินแค่สายไฟเอง
เอ อ ช่างเอี่ยวฉลาดตัวนี่เอฟซี
พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ถ้ายังไม่มีสายไฟไปถึง
เราย้ายไปไหนง่ายสะดวก
เออสะดวกสบาย
เนี่ยเห็นไหมมีหลอดฟงหลอดไฟ
ถ้าทะเลาะทะเลาะทะเลาะกับเมียก็
ใช่
ย้าย
ยกดีไปเลย
ยกดีเลยจะ
ยก
เมียเมียจะยกก่อนผัวหรือผัวยกก่อนเมียก็ได้
นี่
เซอร์ไพรส์นะเนี่ย
อ่า
ดู
เขาไม่ได้บอกตัวเองก่อนไง
เนี่ย เออ ดูวะนี่หลอดไฟ โอ้สวยมากอ่ะ เต็งซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นหกเอง
เก้าหมื่นหก
ใช่
รวมขนส่ง
ผมทุกคนทุกทหารครับ
อ๋อ ขนส่งต่างหาก
ก็ตีไปเบ็ดเสร็จแสนกว่า
อ่า
อืม
แสนนิด
แต่สวยนะ สวย เออว่ะ
ๆก็ เอฟ ซี ถ้าใครอยากได้นะครับก็สอบถามนี่ครับ
ครับผมศูนย์แปดเจ็ดสามห้าหนึ่งหกสามสามเจ็ดครับโทรได้เลยครับ
นี่ บ้านนอกดาว
บ้าน จะเป็นไซส์ไหนสเปคไหน
ก็จะมีแบบ
มีเพจไหมคะ มีเพจเพจ
ไม่แบบ
มีเพจ
ไม่ไม่มีครับ
อ๋อเป็น
หมดหมดหมด
อ่านี่
เบอร์ตาม เป็นเบอร์โทรไอ้นี่เอาบอก
ครับผมมีเบอร์โทรแล้วก็
ใช่เป็น
อ๋อ
ทำตามแบบเลยครับ
อ๋อทำตามแบบ
เป็นเบอร์โทร ใช่เป็นเบอร์โทรก็เดี๋ยวก็พอได้เบอร์โทรเสร็จก็จะมี ไอ ดี ไลน์ นะครับ
อืม
มี ไอ ดี ไลน์
นี่
เอ่อพี่เขาก็จะส่งแบบ
ส่งแบบให้ด
บ้าน
ครับ
ู
ใช่
มีหลายแบบครับ
แล้วก็เลือกอ๋อ
มีหลายแบบแล้วแต่เราจะเลือกเราจะเอาสองชั้นก็ได้
ราคาต่ำสุดเท่าไหร่คะ ที่ทำ
ก็มีห้าหมื่นก็มีครับ
ห้าหมื่นนี่ต่ำสุด
ครับ
ห้าหมื่นก็มี
ที่ทำได้อ๋อ
โอ้โห
เออว่ะ เดี๋ยวทำอีกสักสามหลังห้าหมื่นนี่
แต่ แต่อันนี้อันนี้ เนาะถ้ารู้ว่าอย่างนี้นี่ ห้องนั้นไม่ต้องเลย
เก้าหมื่นหกเออ
อันนั้นเราเท่าไหร่
อันนี้ก็มาสามเลย
โหมันปาไปสามแสนกว่าบ่
สามแสนยาวเท่ากันนี่แหละ
ใช่ประมาณนี้เลย
อันนี้หกเมตรครับ
นี่หกเมตร
โอ้
เมตรคูณสองเมตรห้าสิบ
สวยอ่ะ
หกเมตรคูณสองเมตรห้าสิบ
ที่เราอยู่อันนี้
อันนี้ก็คือหน้าต่างไง
สวยสวยสวย
อันนี้ก็จะเป็นแบบ ชั้นไทย
อะไรเลย
แต่แต่ตรงเนี้ยคือเสาเราสามารถยกยกได้
อ่าทะเลาะกันก็ยกนี้ได้เลย
อืม
ทะเลาะกันเออ
ทะเลาะกันยกนี้ได้เลย
เมียบ่ให้ใช่ไหม
โอ
ถ้าเมีย้ไม่ให้เราก็ เอามองหน้าหาเรื่องแล้วก็ ตับแม่เลย
บอกอะไรเห
โบ ยกนี้ได้เลยสวยงามมากค่ะสวยสวยสวย
นี่ครับ สวยนะครับใครสนใจก็
มีกว้างมีแคบแล้วแต่สเปคลูกค้า
ตามนั้นแหละ
อันนี้ก็มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อะไร
สันไทยแต่แต่ข้างในจะเป็นจะเป็นไม้กระดาน
ครับ อ่าเป็นพื้นเป็น
อ๋อ
เป็น
ฝ้าเป็นแล้วแต่เราจะ
แล้วแต่เราจะสั่ง
อ่าแล้วแต่เราจะสั่ง
อ่าทำแบบ
อืม
ลายไหนสีไหนพื้นแบบไหน
ห้องห้องซ้อมดนตรีก็ได้แบบ
ได้หมดเลยครับ
ได้หมด
อืม
คือห้องซ้อมดนตรีก็คือเอาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ โฟม
โฟม แล้วก็ไอ้เฉพาะ
โฟมซับเสียง
แบบเฉพาะโครงขายเฉพาะโครงก็มี
อ่า
อ่าเฉพาะโครง
อ๋อ
มีเฉพาะโครงก็มีขาย
ลูกค้าไปเฉพาะโครง ก็มีขาย
โครงก็มีขาย
ครับหรือว่าลูกค้าแบบว่าต้องการจะไปดีไซน์เองแบบ
อ
หลายแบบพี่
ืม
อ่าบางทีเขาอ่าแล้วแล้วแต่บางทีเขา
มีเยอะเลือก ได้อืม
ลูกค้าต้องการจะเลือกวัสดุเอง
ใช่
ก็
อ๋อ
นี่ครับ
เลือกซื้อได้เลยครับ
นี่ผมก็
จ้า
วันนี้ก็เซอร์ไพรส์เมียนะครับ
อ๋อ
ใช่เซอร์ไพรส์
สงสัยต้องจัดแล้วนี่
จัดฉลองห้องใหม่ไง
เออฉลองห้องใหม่
ใช่อันนี้เอามาจากกรุงเทพเลยนะเนี่ย
ครับผมมาจากชลบุรีเลย
ชลบุรีเลย
อ๋อ สุดยอดดู เอฟ ซี ดูช่างเอี๋ยวเด้อช่างเอี๋ยวมี
ก็
moment เซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะ โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ฉลาดนะเนี่ยแล้วฉลาดนะเนี่ยช่างเอี๋ยวนี่
เออ
เวลานี่ก็ยกหนีได้เลยนี่
ก็ใช่ไงเวลานี้ก็ยกหนี
แค่เกิดนอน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 อยู่แล้วตื่นเช้ามาไปอยู่อีกที่หนึ่งทำไงอ่ะ
ก็เพื่อ เพื่อเขาพาดงพาเด็กมาไง
ฮะ
อ่า
กำลังนอนอยู่แล้วตื่นเช้ามาไปอยู่อีกที่หนึ่งทำไงเนาะนี่
ฮะ เตี้ย เตี้ยเออเตี้ย
เตี้ย
เตี้ยเนี่ย
เตี้ย
เดมาละ โนจะเตี้ยราจาลู เร่งกดตีนเลยโนนะ
<laughs>
เออ เปิดบอกอะไร
โบ
เปิดฮะ
สวยงามมากเลยแบบอืม
ให้อยากกินอะไรครับ
จับตู้จับตู้
กินเบียร์ไหนเนี่ย
กินเราท้ายคลิปเลยเลย
โอ้ ก็นี่ ดูอะ ช่างเอี๋ยวไปซื้อไม่บอก นี่ ล้อม นี่ นี่ก็เนี่ย ช่างเอี๋ยวไปซื้อบ้านมา
นี่ก็เตรียมแต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะยกยกลงตรงไหนนะครับเดี๋ยวค่อยดู
หาที่ก่อน
ใช่เราต้องหาที่เพราะว่า
นู่นแหละทุ่งนาหนู่นแหละ
ก็นั่นแหละก็น่าจะทุ่งนามั้ง
ใช่ไง
ไปดูก่อน
ไว้เวลาไปทำนาก็อยู่ตรงนั้นไงก็
ก็
นอนมีที่นอน
ใช่
ติดแอร์ก็ติดแอร์ก็
เออ
ติดเอก็ได้นะเนี่ย
อ่าติดแอร์ก็ได้เลย
แล้วก็ตรงนี้ก็คือตรงที่จำไฟเข้า
ครับผม
อืม
เนี่ย
เนี่ย
ต่อไปก็อยู่ได้เลยครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ ก็คือจำไฟบวกลบก็คือ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ครับติดแอร์ก็ได้เลย
อ้าว
สายแบบเล็กๆก็ได้เนี่ยสายสีขาวบ้านเราอ่ะก็คือเอามาถึงก็ต่อกับตัวนี้เลยแล้วก็พันพลาสติก ถ้าไม่มีพลาสติกก็ไอ ไอถุงยางอ่ะพันเอาก็เปิดได้เลย
อืม
เออ ไม่ใช่ถุงยางที่ในเซเว่นนะไม่ใช่
<chuckles>
นั่นแหละ
เบอร์อะไร
ก็ใคร
เบอร์อะไร
ฮะ
เบอร์อะไร
โอ้ไอ้บ้า
อ
เกินไปหัวหน้า
ื ม
นี่ก็
เป็น
รอ นะครับว่า จะยกลงตรงไหนนะครับ เอฟ ซี รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ <laughs> จอยอแจ๋วจักรยาน
ว่าว่าเออว่าช่างเอี๋ยวจะอยู่เอาไปอยู่กับใคร
เออก็ช่างเอี๋ยวจะเอาไปอยู่กับ
อ่า
อ้าว
ใคร
นี่ เอฟ ซี อยู่ชลบุรีเนี่ยเขารู้หมดเลยเนี่ยเขารู้เรื่องหมดเลยเนี่ย
อ่า
นี่ช่างเอี๋ยวมี
หยอกครับหยอก
นี่นี่รอเรา
เยอะก็อย่างนี้เลย
ประมาณสามชั่วโมงได้ รออยู่หน้าหมู่บ้านเป๊ะไหมพี่ ที่ที่ผมบอกอะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ไม่เป๊ะไหมไอแผนที่อะ
ไม่ถ้าปักหมุดมานี่ไงมันมานี่เลยนี่มัน
พิมพ์บ้านเอี๋ยวลั่นทุ่งอะ
มันจะเข้ามาในนี้เลย
เป๊ะ
พี่พิมพ์ว่ายังไง
เหรอนี่
บ้านยาวลำทุ่งครับ
นี่ครับบ้านเอี๋ยวลั่นทุ่งเป๊ะเลยออกมาจากนางรองแล้วก็บอกว่าไม่ต้องพิมพ์ชื่อหมู่บ้าน
เป๊ะเลย ครับ
พิมพ์แค่บ้านเอี๋ยวลั่นทุ่งก็คือตรงนี้เลย
ถึงเลย
อืม
หลังคาสีเขียวมีรูปไหม เห็นเห็นรูปรถไหม
มีเห็นรูป
ไม่ไอไม่ไม่ได้กดไปดาวเทียมไงแต่ว่ามันก็เป๊ะเขากด
ไม่มันมันมันจะมีรูปรูปอันนั้นก่อน
อ่าไม่ขึ้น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 
รูปรถเก๋ง ขึ้น
ขึ้น
มันจะขึ้นรูปรถเก๋งก่อนเลยมันจะมี
ครับ
รถเก๋งจอดข้างในอันนี้กระบะข้างนอก
เนี่ยรถเก๋งจอดข้างใน
<laughs> โอเคค่ะก็
ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับบ้านนอกดาวนะครับอยู่เขตชลบุรีใครสนใจก็โทรสอบถามได้ทางเบอร์โทรพี่เขาเลยครับเบอร์โทรอะไรครับพี่ฝากไว้เลย
ศูนย์แปดเจ็ดครับสามห้าหนึ่งหกสามสามเจ็ดบริการทำบ้านนอกดาวครับออกตามแบบที่ลูกค้าต้องการยกย้าย บ้าน
ราคาขั้นต่ำอยู่ที่
ราคาขั้นต่ำอยู่ที่ห้าหมื่นบาทขึ้นไปครับ
อ่าเริ่มต้นตั้งแต่
อ่า
เริ่มต้นห้าหมื่น
ห้าหมื่น นะครับขึ้นไปนะครับใครอยากได้แบบเออบ้าน
ครับผม
ก็งบเนาะงบ
อ่าแล้วอยู่
อ่า
ประมาณเนาะ
ที่งบ
อ่า
ใช่
อ่าแล้วก็ก็
งบดีกว่าเอาตาม
ใช่
ครับ
ตามงบบางคนแบบ
งบดีกว่าแต่เริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทนะครับ
ก็ได้เป็นบ้านส่วนตัวเนาะห้าหมื่น
อ่า
แล้วก็อยู่ที่ระยะทางว่าใกล้ไกลลูกค้าอยู่ที่ไหนก็
ก็ได้แบบอยู่ส่วนตัว อ่า
ก็คุยกัน
อ่าก็คุยกันกับลูกค้าได้
ได้
ค่ะโอเคค่ะ
ครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye
บ๊ายบาย
ว่าวแล้วก็ไปหากินข้าว
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับรถยกรถ